สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะพาไปเที่ยวภูเก็ตแบบสองวันหนึ่งคืนแบบรีบแบบสับพอได้มา layover ค่ะ
เมื่อเพื่อนปล่อยให้คุณยืนข้างหน้าห้องแบบยืนไปเรื่อยๆ <laughs> เข้าห้องเพื่อนไม่ได้นะคะ นัดกันไว้ว่าแบบ ห้าโมง มันบอกขอสิบนาที มันก็ไม่ออกมาเปิดให้ว่ะ งง เหงาจังเลย เหงาจังเลย <laughs> ยัง เวลากระเทยกูบอกว่าห้าโมง
นี่ไงกูเสพตั้งนานแล้ว
<laughs> อีนี่ไอ้อีนี่คือ
สองคนนี้เป็นเพื่อนมิ้นท์แบทเดียวกันค่ะ ตรวจเช็ครถก่อนเลยค่ะ ใครที่เช่ารถนะมีแนะนำให้ถ่ายคลิปถ่ายรูปเก็บไว้เลย จะได้เป็นหลักฐานแบบเอ้ยเราไม่ได้ไปชนอะไรมาจริงๆ
วันนี้จะไปไหน
ผมกระเด้ง
ก็เลยไปไหนไม่ได้เลย เพราะผมกระเด้ง ไปกินร้านอะไรนะคะ
กูต้องมองอะไร
ไปร้านชื่ออะไรมอสุดสีเขียว
โกอ้วนโกอ่าง
โกอ่างโว้ย ต้องขับรถวันนี้ก็คือ ขอบคุณค่ะพี่หลุย เพราะว่าอะไรพกใบขับขี่มาคนเดียวบาย
ตอนแรกบอกมี
แล้วตอนนี้บอก
หมด เอายังไง
มึงสิ เอายังไง ยังไม่ใช่
เอายังไง
มินไลน์ถามเพื่อนที่อยู่ภูเก็ตนะคะ เพื่อนก็แนะนำให้มาทานที่ร้านนี้โกอ่างซีฟู้ดค่ะ
ถึงแล้ว
แล้วกูต้อง
โกอ่าง
มีบทอะไรไหม
โกอ่าง โกอ่าง
อ่า
ไม่กินไข่ปลาริวกิว
กูกินให้
ไม่กินไข่ปลาริวกิว
แล้วมึงก็ไม่ต้องกินไข่ไง แล้วมึงก็กินมีมีชะอมด้วยใช่ไหมไข่
โอเค เนี้ยได้ไหม
อ่ะอันนี้เป็นยำใช่ไหมครับพี่
ยำสาหร่ายใช่ไหมคะ
เป็นยำสาหร่ายใช่ครับ จะแยกเครื่องมาให้เครื่องจะเป็นซีฟู้ด
ได้ค่ะ
ทีละเรื่องแบบนึง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำที่เล็กให้ก็ได้ครับ
อ่าได้
ทำเป็นถ้วยเล็กจะได้ทานหลายๆอย่าง
ได้ครับ จบแล้วเหรอ ยังไม่จบดิ
แค่นี้เองเหรอ
มึงจบเร็วอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้มีห้าอย่างครับ
อะไรอีก ห้าอย่าง
มีแกงส้มยำสาหร่าย หมูฮ้อง หอมแดงคั่วเกลือน้ำพริกกุ้งเสียบ
ขอดูบ้าง
ห้าอย่าง
ผัดผัก
อันนี้
จะไปกินอะไรที่ไหน
กินให้หมดด้วยนะ
อย่าง
จะไปกินอะไร
กินให้หมดด้วยนะ
ก็เดี๋ยว
ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือกลางเมืองภูเก็ต
ป่าตองคือที่ไหน
ป่าตองคือหาดป่าตอง
ไกลปะ
ยี่สิบนาทีอยู่อะ
แล้วเรา
แต่ในนี้จริงๆมันก็มีร้านนั่งชิล
กินเบียร์ที่นี่ไหม ใช่ไหม
ถ่ายด้วยถ่ายหมาไปเลย
ใช่ไหม อย่ากัดกูนะ ยังไงต่อ อยาก
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูเขาว่าไปกินอะไรจบ
จบ
จบสุนัข สุนัข
ว่าไงครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าไงครับ ตื่นเต้นอย่างเลยตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นหนอตื่นเต้นหนอ ตื่นเต้นเจอพี่อคอเหรอ
หน้าแบบตื่นเต้น
เพื่อนบอกกินไม่เป็นแต่เพื่อนเอาเข้าปากก่อนเลย เป็นยังไงแปลว่าอะไร
มันกรอบ มันนัวมันมีกะปิด้วยใช่ปะ
yes กินบ้างค่ะ อืม มันไม่ได้กุ้งแห้งนี่หว่า
ใช่มันคือกุ้งเสียบไงก็มึงสั่งกุ้งเสียบ ใช่ปะ
สั่งมาคือ
มึงหมูฮ้องมันเป็นเอกลักษณ์ของชาวใต้
เอาเหรอแล้วฉันนึกว่ามันคืออาหารเหนือมาตลอดเลยรู้ปะ
ใช่ไหม เออมันเหมือนอาหารเหนือเนาะอันนั้นมันไอ้นี่นี่
อันนั้นทาง
ยำสาหร่ายอันนี้มาต้องสั่งนะคะ คือมันแบบดีมาก มิ้นยังคิดถึงอยู่เลยอยากกินอีกอะ
ยำสาหร่ายพวงองุ่น
มีการยิ้มให้ด้วย
อร่อยไหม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 
อืม
อืมอร่อย มันคืออะไรขออีกที <gasps> ไข่มดแดงพริกเกลือกูจำได้แล้ว เพราะอะไรหรอ
ส่วนใหญ่มันชอบมีแม่
เธอเห็นมดแดงอันนั้นไหม อืม กิน
เป็นไง
ร้อน กลิ่นไหม้ไหมครับมากเออ
กินอะไรอันนั้น
กลิ่นไหม้ของกระทะ
เขาเรียกว่าหอม
ไม่มันหอมแบบหอม
ก้นกระทะ ใช่ปะ
หอมก็กระทะ มันมันแต่ก็หอมกระทะ
อ่า
อ๋อหน้าบีบี
แปลกจริงๆค่ะคุณผู้ชมคนรวยไหนคนรวยโชว์หน่อย
คนละสี่ร้อยสิบหกบาท
เงินเท่านั้นที่นอก
โดนตีหัว
เออ สุนัข อ้าวสุนัขไปไหนแล้ว
รอบที่แล้วมิ้นมาภูเก็ต เพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ก็พามาค่ะ รอบนี้ติดใจมาอีกจ้ะ เขามีชิงช้าอยู่กลางร้านเลยนะคะ มิ้นถามว่าเล่นได้ไหม เขาบอกว่าเล่นได้ ก็เลยจัดซะหน่อย
มังคุดคัด ยัง มังคุดคัด
คัดมาจากไหน คัดไหม
ไม่แล้วรีบขายรีบไปเลย
เอา กลัวด่า คัดปะ
มันฝาดอ่ะ
ก็คัดมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันอะ
มังคุดคัดคืออะไร
มังคุดคัดคืออะไรครับ
เหมือนเป็นมังคุดที่อ่อนๆอ่ะ
อ่าใช่ยังไม่สุก
เรื่องของมังคุดคัดนะคะ มิ้นเคยได้ยินมีเพื่อนเล่าบอกว่ามันอร่อยมาก เหมือนเขาจะเสียบไม้มาขาย ก็รอบนี้เจอเลยลองชิมดู แต่ว่ายังไม่ค่อยถูกใจอ่ะ ใครแบบเจอที่ไหนอร่อยๆบอกหน่อยนะคะ
ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
เนี่ยพอกูไม่มีกล้องแล้ว
นี่นะคะคิม Massage Place เดี๋ยวนี้เราจะมานวดที่นี่กันเป็นร้านของเพื่อนมินด้วย
จำราคาได้
คิม Massage Place ภูเก็ตโอทาวตอนนี้เราอยู่ภูเก็ตแล้ว
ร้านนี้นะคะเป็นร้านของเพื่อนมินเองก็มีหลายสาขามากๆเลยในกลางเมือง ก็มาลองกันแล้วก็ฝนตกด้วยนวดดีกว่าเนาะวันนี้มิเลือกแพ็กเกจสองค่ะเขาก็จะมีจับเซตมาให้แบบนี้ ก่อนเข้าก็ดื่มชาให้เรียบร้อยนี่ ล้างเท้าแบบนี้ที่นี่เขาจัดสถานที่สวยมากๆ เข้ามาปุ๊บคือแบบดีมากไปนวดก่อนนะคะ
นวดดีมากนะคะแบบเพลินมากไม่ไหวแล้วนะคะก็มากันได้ที่คิมมาสซาจนะคะที่ภูเก็ตมีหลายสาขามากๆค่ะ ทั้งแบบเออในกลางเมืองแบบมีหลายสาขามากจริงๆแบบดีมากค่ะนี่ สวยจังแต่ฝนตกอะไรคะ
เช็ดกล้อง ขนมเปียะ
เปียหรือเตาซ้อ นวดดีมากเลยเนาะหลับ <laughs> มึงอะไร
เหรอยังโอเคอยู่
ดีที่สุดในโลกล่านะอะไร
ใช่ดีที่สุดจริงๆเนี่ยนวดดีที่สุดเท่าที่เคยนวดมา
โอ้โห มันยังไงนะอีกที จริง
สาบานต่อหน้าฟ้าดินค่ะ มินไม่ได้เตรียมกับเพื่อนเลย คือลงมาอยากรู้ feedback ถามไปทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่านวดดีที่สุดที่เคยมีมาจริงๆอะ
สภาพ สู้ค่ะ
ของมึงคือสีไหน
มาฝนเนื้อตัวหนาวใส
บ่ายโมงหรือบ่ายสองวะที่มันเขียน
เราต้องย้ายรถเพราะว่าเขาจะมีถนนคนเดิน
ร้านนี้อยู่ตรงข้ามร้านนวดเลยนะคะ เห็นคนทานเยอะมากก็เลย แวะเลยจ้ะ
อ้าวออกมาจากช่องพอดี
คนหิวอย่างเราต้องสั่งเยอะไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ จะมีข้าวมันไก่ที่มีเครื่องใน มีเกี๊ยวกุ้งแบบนี้ แล้วก็ตัวมินเองจะสั่งเป็นข้าวมันซีฟู้ด แล้วก็มีลูกชิ้นปลาค่ะ อร่อยทุกอย่าง
เมื่อกี้สั่งแล้วนะคะบอกว่าเอาหมอยหนึ่งนี่ไงนี่มันชื่อนี้
ร้านขนมในดวงใจของทุกคนกับทอรี่ค่ะ ช่วงนี้เขาปิดปรับปรุง ก็เลยมาขายเยื้องๆตรงข้ามนะ เดินไปหาตรงข้ามได้ค่ะ ขนมอร่อยทุกอย่าง
เออกูมาพอดีเลย
มาสามคนสั่งสี่อย่างเพราะคุณเอิร์ธเขาจะกินหมอยคนเดียว
แหนมหนึ่ง
ไม่ อะไรก็ไม่รู้ แล้วค่อยลง อ่ะให้ออกพอกินอร่อยมาก
ขนมตั้งตามโอเอ๋วหรือโอเอ๋ว
ไม่ใช่โอเอลเกิดก่อน
ใช่หรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อร่อย
ข้าวเหนียวไง
ดอก
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ทำไมเด้งเด้งเลยดิ
โอ๊ยเหนื่อย
ความสุข
อืมสดชื่นอ่ะ อร่อยว่ะ คนเยอะมาก ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่แล้ว โง่ตัวใหญ่แล้วโอ้ยตอนนั้นตัวเล็กมากดูดู
ตอนนั้นมันตัวเล็กกว่านี้เหรอ
กลับมาเจอโง่อีกแล้ว โง่โตแล้ว
ไหนขอดูพุงโง่หน่อย
โง่โง่พุงใหญ่ไหม
พุงใหญ่มาก
พุงใหญ่ไหม เจ้าโง่โตแล้วค่ะ
ใช่
จิแก่แก่
แวะมาหาเจ้าโง่กันได้นะคะที่ Drawing Room ค่ะ น้องน่ารักมากๆ
เหมือนโง่เลยอะครับ
ด้านสามทุ่มสี่ห้า
อืม
แต่คือรถหนึ่งโง่
มันโง่เปล่าครับเนี่ย เนี่ยห่างกันมานาน ไปทะเลไหน
VLOG นี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะคะ คือถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มินได้บินกับเพื่อน แล้วก็มา layover ที่ภูเก็ตหนึ่งคืนนี่เอง ก็เลยพาเที่ยวพากินนิดๆหน่อยๆ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ มินได้มาหาดที่ภูเก็ตด้วยรอบนี้ดีใจมากๆเลย สนุกจังเลยอ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ฝากกดกระดิ่ง กด subscribe กดทุกอย่างให้หน่อยนะคะ